มาติดตามการตั้งศาลในการไต่สวนเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะต้องบอกว่าทางนักวิชาการมีการเสนอรัฐบาลพลเรือนที่จะเกิดขึ้นต่อจากรัฐบาลทหารในการตั้งศาลพิเศษไต่สวนการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ นักวิชาการอิสระอดีตอาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีการเขียนบทความลงในประชาไทย เสนอให้รัฐบาลพลเรือนหลังการรัฐประหารตั้งศาลพิเศษ เพื่อไต่สวนคดีละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรง ย้อนหลังทั้งหมด และจะเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนรู้เห็นทุกคน ตั้งแต่นายทหารนายตำรวจผู้พิพากษา เนติบริกร หรือแม้แต่แพทย์ที่อาจมีส่วนร่วมในการบิดเบือนกฎหมาย หรือปกปิดการละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยมีการระบุนะคะว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในไทยนั้นตกต่ำลงอาทิข่าวการจับนักกิจกรรมที่เจ็บป่วยอยู่ในโรงพยาบาลและต้องการการผ่าตัดไปขังอยู่ในคุกค่ายของทหาร ข่าวการฟ้องร้องคนแชร์แผนผังโกงอุทยานราชภัฏในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ที่ศาลทหาร กรณีนายพลตำรวจหัวหน้าทีมสืบสวนขบวนการค้ามนุษย์ที่ลี้ภัยไปออสเตรเลีย กรณีศาลฎีกาเพิ่มโทษจำเลย คดีเผาศาลากลางอุบลราชธานี ทั้งที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุก หนึ่ง ปีเป็นประหารชีวิต รวมถึงกรณีการรายงานการสอบสวนการเสียชีวิตของนายอับดุลลายิดอเราะในศูนย์ซักถามค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีค่ายทหารซึ่งมีการระบุว่าไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต โดยรัฐบาลพลเรือนต้องมีการตั้งศาลพิเศษ ซึ่งอาจเป็นองค์คณะจากนานาชาติเพื่อมาไต่สวน คดีละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงย้อนหลังทั้งหมด และเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนรู้เห็นทุกคน ตั้งแต่นายทหารนายตำรวจผู้พิพากษาเนติบริกร หรือแม้แต่นายแพทย์ที่อาจจะมีส่วนร่วมในการบิดเบือนกฎหมาย หรือปกปิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ ข้อเสนอของนักวิชาการผู้นี้ได้รับแรงสนับสนุนจากนายธงชัยวินิจกูลนักวิชาการแห่งมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสันแห่งสหรัฐอเมริกา เพราะเห็นว่าเป็นหลักการที่สำคัญค่ะ